บีม กาญจนา สีใสแก้ว เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่วงการวอลเลย์บอลไทยกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เธอมีพัฒนาการที่รวดเร็วและเป็นที่รู้จักตั้งแต่สมัยเป็นยุวชน โดยมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน บีม กาญจนา สีใสแก้ว ส่วนสูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่งหัวเสา เป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการทำคะแนนสูงมาก มีการตบที่หนักและทรงพลัง มีความโดดเด่นในการเล่นเกมรุก โดยเฉพาะการตีทัชบอลหรือตีฉีก ปัจจุบันสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค เคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นแหล่งผลิตนักกีฬาระดับประเทศ ติดทีมชาติไทยชุดยุวชนและเยาวชน U19 ชิงแชมป์โลก 2023 และ U20 ชิงแชมป์เอเชีย และถูกพูดถึงในฐานะผู้เล่นที่อาจก้าวเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้ กาญจนา สีใสแก้วเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงในตำแหน่งหัวเสา ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการทำแต้มและรับบอลแรก เธอจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการหมุนเวียนผู้เล่น และเป็นกำลังเสริมให้กับรุ่นพี่ในอนาคตของทีมชาติไทย